สวัสดีค่ะวันนี้ขอนำเสนอนะคะ ตัวนี้เลยคลาสสิกจัมโบ้หลังจากที่ไม่ได้ตัดไปนานแล้วนะคะ ลูกค้าที่กำลังรอคลาสสิกจัมโบ้แบบ double flap อยู่นะคะ บอกเลยว่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ดีใจกันนะคะตัวนี้นะคะมาตามคำเรียกร้องจริงๆเลยค่ะจัมโบ้ยังไงไซส์ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 12 นิ้วเลย หรือว่า 30 เซนนั่นเองใส่ของกันแบบจุๆเลย นี่มีช่อง นี่เสียบได้ อันนี้สามารถเสียบเป็นพวก book bank ก็ได้ พาสปอร์ตก็ได้ เก็บได้แยกต่างหากนะจ๊ะ นี่ แล้วก็มีช่องเสียบมือถือด้านหน้า ช่องเสียบนี่เครื่องสำอางข้างในนะคะ บอกเลยว่าจุเวอร์ตัวนี้ นี่มีช่องซิปให้อีกด้วยอีกหนึ่งช่อง เฮ้ ยังไม่จบนะจ๊ะ <laughs> ยังมีช่องหลังให้อีกหนึ่งช่องด้วยค่ะ นี่ตัวนี้เลยค่ะ เป็นคลาสสิกไซส์จัมโบ้นะคะ หรือว่า 12 นิ้วนั่นเอง นี่ใส่ของกันได้แบบจุๆเลยไซส์ 12 นิ้วสามารถใส่ iPad ได้ด้วย ลูกค้าที่พก iPad กำลังหากระเป๋าอยู่ บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากสะพาย cross body ก็ได้เช่นกันนะจ๊ะ นี่เราอยากจะสะพายขึ้นไหล่หรือว่าจะสะพาย cross body นี่ได้หมดเลยน่ารักไหมตัวนี้ นี่หรือว่าจะซื้อเป็นเซตคู่กระเป๋าสตางค์ก็ได้นะ วันนี้แอนขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์ด้วยอ่ะมาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันทีละอย่างเนาะ <laughs> อ่ะตัวนี้นะคะแอนก็จัดโปรโมชั่นเช่นกันนี่ไซส์นะคะ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 19 เซนกระเป๋าสตางค์เป็นแบบคลัชได้นะคะนี่ใส่ของได้จุเลยใส่บัตรใส่แบงค์ใส่เหรียญค่ะ หนังแกะแท้นอกและในภายในแล้วก็บุหนังแกะด้วยนะ ใช้กันแบบทนๆเลยตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ กระเป๋าสตางค์ลดเหลือเพียง 1,590 บาทจัดส่งฟรีนี่จะซื้อไปเป็นเซตสวยๆคู่กันได้อะมีกระเป๋าสตางค์มีประมาณ 69 แบบให้เลือกเลยลูกค้าสามารถถามน้องแอดมินได้เลยว่ามีแบบไหนบ้างอ่ะไปต่อกันที่คลาสสิกจัมโบ้นะคะ ตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นค่ะ ตัดออกมานะคะ แต่บอกเลยว่าเราขายราคาเดิม ลดกันถูกๆเลยค่ะ ตัวนี้ราคาส่งเลยนะคะ 12 นิ้วลดเหลือเพียง 2,855 บาท จัดส่งให้ฟรีนี่ได้หนังแกะนะคะ ไม่เคลือบนี่ไม่เคลือบ PU นะ ตัวนี้เป็นหนังแกะแท้เลย ใช้กันแบบยาวๆเลยตัวนี้ดีไซส์อยู่ที่ 12 นิ้วไซส์จัมโบ้ จัดโปรโมชั่นลดเหลือเพียง 2,855 บาท จัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ หรือว่าลูกค้าจะจัดส่งแมสภายใน 1 ชั่วโมงก็ได้ อยากจะเซอร์ไพรส์แฟน อยากจะเซอร์ไพรส์แม่หรือคนที่เรารักก็ได้เลยค่ะ ตัวนี้เราก็มีบริการจัดส่ง Messenger ได้เช่นกันค่ะ หรือว่าจะมาหน้าร้านอันนี้แอนอยากให้มาจริงๆนะ อยากให้มาเลือกมาลองสะพาย เพราะเราเป็นหนังแท้ทั้งร้านนี่หน้าร้านเรา มีหนังแท้มากกว่า 400 แบบพร้อมส่งเลย สนใจก็มาหน้าร้านได้อยู่ที่สะพานกรุงธนนั่นเอง ร้านเปิดทุกวันเลย วันหยุดเนอะ ใครยังไม่แบบไม่อยากอยู่บ้าน อยากจะแบบมาเดินชิลๆ อยากจะมาเลือกกระเป๋าสวยๆนะคะ ไปครอบครองกันก็มาได้เลยค่ะที่ อยู่ที่สะพานกรุงธนนั่นเอง สนใจก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักแชทได้ที่ LINE @Lovera หรือว่าจะทักหน้าเพจได้เลยมี 400 กว่าแบบพร้อมส่งนะคะ เลื่อนดูได้เลยว่าอยากจะดูคลิปไหนอยากดูแบบไหนนะคะ ของที่ร้านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ